การกวาดบ้านนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย เด็กๆคะ เวลาที่เราอยู่ที่บ้าน เราก็ควรที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ การกวาดบ้าน เป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านสะอาด ปราศจากฝุ่นละอองและเศษผง ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนู มด และแมลงต่างๆ พื้นบ้านของแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกัน เช่น พื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นบ้าน แต่ละประเภทก็แตกต่างกันด้วย จึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม เพื่อให้ใช้งานได้นาน ไม่ชำรุดเสียหายนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้าน หนึ่ง ไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ วิธีใช้นะคะ ใช้กวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบค่ะ การดูแลรักษาและจัดเก็บนะคะ หลังการใช้งานควรที่จะเคาะฝุ่นละอองหรือเศษผงออกให้หมดค่ะ จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่ตะปูแขวน หรือเก็บไว้ในที่เหมาะสม โดยให้ด้ามไม้กวาดวางตั้งบนพื้นนะคะ สอง ไม้กวาดทางมะพร้าว วิธีใช้นะคะ จะใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบค่ะ การดูแลรักษานะ หลังการใช้งานก็ควรที่จะเคาะเศษผงออกให้หมดนะ จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่แขวน หรือจะวางไว้ในที่ที่เหมาะสม โดยให้ด้ามไม้กวาดตั้งบนพื้นค่ะ สาม ที่ตักผง วิธีใช้นะคะ ใช้ตักฝุ่นละอองหรือเศษผงที่กวาดรวมกันไปทิ้งถังขยะค่ะ ในส่วนของการดูแลรักษาและจัดเก็บนะ หลังจากการที่ใช้งานเสร็จแล้ว ล้างให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้งนะ จากนั้นนำมาแขวนหรือตั้งไว้ที่มุมห้องก็ได้นะคะ สี่ ถังขยะค่ะ วิธีใช้ถังขยะจะใช้รองรับขยะประเภทต่างๆภายในบ้านนะคะ การดูแลรักษาและจัดเก็บ เมื่อขยะเต็มถัง ให้นำขยะไปทิ้งในที่ที่ชุมชนจัดไว้ให้นะ จากนั้นทำการล้างถังขยะให้สะอาด คว่ำให้แห้ง แล้วค่อยนำมาใช้อีกครั้งนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการกวาดบ้านกันบ้างนะคะ การกวาดบ้านที่ถูกต้องมีวิธีการกวาดบ้านตามชนิดของพื้นดังนี้ค่ะ หนึ่ง การกวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบภายในบ้าน มีขั้นตอนดังนี้นะคะ การกวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ ขั้นตอนที่หนึ่งเลย ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่นผง โดยเริ่มจากมุมห้อง หรือที่ใต้โต๊ะก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง ให้กวาดฝุ่นผงไปในทางเดียวกัน แล้วรวมให้เป็นกองเดียว ถ้าเป็นพื้นไม้ ให้กวาดตามแนวยาวของไม้ โดยกวาดไปในทางเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่สาม กวาดกองฝุ่นผงใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งลงในถังขยะ สอง การกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบภายนอกบ้าน มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กวาดฝุ่นผงและใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ด้วยไม้กวาดทางมะพร้าว ไปในทางเดียวกันนะ โดยกวาดรวมฝุ่นผงให้เป็นกองเดียว ขั้นตอนที่สอง ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดฝุ่นผงและใบไม้ที่กองรวมกันใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งในถังขยะค่ะ สำหรับผู้ที่แพ้ฝุ่นละอองนะคะ ขณะกวาดบ้านควรสวมผ้าปิดปากและจมูก และควรกวาดเบาๆ ให้ไปทิศทางเดียวกัน เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณค่ะ ประโยชน์ของการกวาดบ้าน การกวาดบ้านเป็นประจำมีประโยชน์ดังนี้นะคะ หนึ่ง พื้นบ้านสะอาดค่ะ สอง ผู้อยู่อาศัยเดินสบาย สุขภาพดี ไม่เป็นโรคภูมิแพ้ สาม บ้านไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนู มด และแมลงต่างๆนะคะ